สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คืออะไรมาดูกันค่ะ ไพ่สองไม้เท้านะคะกำลังจะมีคนติดต่อมานะคะเป็นการติดต่อจากแดนไกลจากที่ที่ไกลออกไปมากเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ ไพ่สามดาบนะคะเป็นหัวกลับนะคะอาจจะมีอะไรที่ติดขัดอยู่เล็กน้อยแต่ว่าคุณเนี่ยจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะคะเพราะว่าคุณมีพลังใจที่เข้มแข็งมีวัคซีนทางใจที่เป็นยาแรงนะคะใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ นะคะมันจะเกี่ยวกับงานที่ติดต่อมาเมื่อกี้ค่ะ ไพ่สังฆราชนะคะคุณจะทำงานนั้นได้ประสบความสำเร็จนะคะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เป็นความภูมิใจนะคะของคุณไปยาวนานตลอดชีวิตเลยค่ะมีผลงานที่คนยกย่องมากนะคะคุณได้รับการยกย่องเป็นระดับสังฆราชแล้วก็เป็นหัวตั้งด้วยนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาความรู้และการงานอย่างสูงมากค่ะจะได้รับเครดิตจากการทำงานแล้วก็มีคนยกย่องนับหน้าถือตาเยอะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองชื่อเสียงและสิ่งดีๆอีกมากมายค่ะถ้าคุณคิดว่านะคะนี่เป็นพลังงานของคุณนี่เป็นคำทำนายของคุณแล้วแล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะแล้วแชร์ออกไปยังสถานที่หรือแพลตฟอร์มหรือช่องทางที่คุณหวังดีต่อพวกเขาเหล่านั้นแชร์ออกไปสู่โลกสู่จักรวาลนะคะถ้ากดติดตามอาจารย์นะคะจะขอบพระคุณมากถ้ากดใจนะคะอาจารย์จะขอบพระคุณมากๆเข้าไปอีกนะคะไพ่สังฆราชเนี่ยนะคะถ้าคนที่มาดูคลิปนี้กำลังทำงานอะไรก็ตามหรือมีโปรเจกต์อะไรหรือมุ่งหวังอะไรนะคะคุณจะทำได้สำเร็จด้วยสติปัญญาของคุณสำเร็จอย่างสวยงามและยิ่งใหญ่มากเลยค่ะเป็นไพ่ของสติปัญญาความรู้และคุณธรรมที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ